ตามรายงานข่าวจาก Times of India เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2568 รัฐบาล India ได้อนุมัติให้เรือดำน้ำ Type 214 ของเยอรมันเป็นผู้ชนะโครงการโปรเจกต์ 75i หรือ 75 India ซึ่งโปรเจกต์ 75i เป็นการจัดหาเรือดำน้ำที่ติดตั้งระบบ AIP จำนวน 6 ลำ การอนุมัตินี้ทำให้บริษัท Mazagon Dock Shipbuilding Limited ซึ่งเป็นบริษัทของรัฐบาล India สามารถเจรจากับบริษัท Thyssenkrupp Marine System หรือ TKMS ของเยอรมัน ในการจัดหาเรือดำน้ำที่ติดตั้งระบบ AIP จำนวน 6 ลำ ภายใต้ข้อตกลงนี้มีมูลค่ามากกว่า 70,000 ล้านรูปีหรือ 8,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยที่ 33 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าโครงการนี้จะอยู่ที่ 277,200 ล้านบาท โดย Type 214 ของเยอรมันนี่ชนะเรือดำน้ำแบบ S80 ของสเปน เรือดำน้ำ Type 214 มีระวางขับน้ำอยู่ที่ 1,800 ตัน ติดตั้งระบบ AIP สามารถอยู่ใต้น้ำได้นาน 3 สัปดาห์โดยไม่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ การที่ India เลือก Type 214 เยอรมัน แต่ไม่ได้เลือก S80 ของสเปน เนื่องจากว่า Type 214 ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพในด้านการพรางตัวสูง ตรวจจับได้ยาก ซึ่งเรือดำน้ำนี้ได้เข้าประจำการในกองทัพเรือหลายประเทศแล้ว เช่น กรีซ เกาหลีใต้ และตุรกี ทำให้ India ตัดสินใจเลือก Type 214 โครงการนี้มีมูลค่าสูงเมื่อคิดเฉลี่ยต่อลำนี่มีมูลค่าเกิน 1,000 ล้านเหรียญต่อเรือ 1 ลำ เนื่องจากว่ามีการรวมในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยี และก็การต่อเรือดำน้ำ ซึ่งจะมีการต่อเรือดำน้ำดังกล่าวใน India ตามนโยบาย Make in India เมื่อเปรียบเทียบกองเรือดำน้ำระหว่าง India กับปากีสถานนี่ ทางด้าน India นี่มีกองเรือดำน้ำที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก รวมทั้ง India มีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ประจำการอยู่ด้วย แตกต่างจากกองเรือดำน้ำของปากีสถาน ซึ่งมีการจัดหาเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้า S26P จากประเทศจีนจำนวน 8 ลำ แต่ก็ถือว่าเป็นกองเรือดำน้ำที่เล็กกว่า India มาก สำหรับ Tencent Group Marine System กำลังเข้าแข่งขันโครงการจัดหาเรือดำน้ำของประเทศแคนาดาจำนวน 6 ลำ ซึ่งมีคู่ต่อสู้ก็คือบริษัทฮันวาโอเชียนของเกาหลีใต้ โดย TKMS เสนอ Type